สวัสดีครับ ครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปครับ วิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ตัวแรกนะครับเป็นตัว KKP นะครับ ก็สินเชื่อเดือนกุมภาเติบโตสูงนะครับ แต่ราคาวิ่งเกินราคา ปัจจัยพื้นฐานไปแล้วนะครับ สินเชื่อเดือนกุมภานะครับ มีการเร่งตัวขึ้นจากเดือนก่อนนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับทำให้สินเชื่อเติบโตจากสิ้นปี ห้าเก้า เนี่ย เติบโตตอนนี้ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year to date นะครับ สินเชื่อ KKP เนี่ยเติบโตในเดือนกุมภาพันธ์นี้แตกต่างจากธนาคารที่มีสินเชื่อหลักเป็นเช่าซื้อเช่นเดียวกันนะครับ อย่าง Tisco และ ที แคป ซึ่งยังคงหดตัวอยู่นะครับ Tisco หดตัว สองเปอร์เซ็นต์ year to date ที แคป หดตัว ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year to date นะครับทำให้คาดว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยของ KKP เนี่ยน่าจะมาจากสินเชื่อรายใหญ่ เงินฝากนะครับก็ยังเติบโตสูงนะครับ แม้ว่า ทางด้านเงินฝากเติบโตสูงนะครับ เพิ่มขึ้น สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับ แม้ว่าจะไม่สูงเท่าเดือนก่อน เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ month on month สินเชื่อเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ก็ทำให้สินเชื่อเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ year to date นะครับทำให้สัดส่วนของสินเชื่อต่อเงินฝากลดลงนะครับ จากเดือนก่อน หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ คาดว่าใน quarter หนึ่งนะครับ จะมีกำไรที่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ เนื่องจากสินเชื่อที่เติบโตสูงขึ้น รายได้ดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยรับก็จะสูงขึ้นขณะที่ดอกเบี้ยจ่ายลดลงนะครับ รายได้สุดดอกเบี้ยสุทธิเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ นอกจากนี้สถานการณ์ เอ็น พี แอล ที่ปรับตัวดีขึ้นเนี่ยทำให้การตั้งสำรองในไตรมาสนี้ต่ำลงนะครับ แต่เมื่อเทียบกับ คิว สี่ นะครับ จะกำไร quarter นี้จะลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คิว on คิว นะครับ สาเหตุหลักมาจากกำไรมาจากการตั้งสำรองสูงขึ้นหลังจากที่ไตรมาสก่อนนะครับ คือหมายถึงไตรมาสสี่เนี่ยมีการตั้งสำรองเพียงร้อยล้าน ซึ่งเกิดจากไตรมาสสามเนี่ยมีการตั้งสำรองสูงไปจากรายได้พิเศษจากการขายสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ทำให้ลดระดับการตั้งสำรองใน คิว สี่ ปี ห้าเก้า ลง ส่วน คิว หนึ่ง ปี หกสิบ เนี่ยคิดว่าจะมาตั้งสำรองในระดับเดิมนะครับที่ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อรวมนะครับทำให้มีการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านนะครับแม้ว่าจะมีรายได้ดอกเบี้ยสูงขึ้นจากไตรมาสก่อนแต่ค่าแต่ค่าใช้จ่ายและแม้ถึงแม้ว่ารายได้ดอกเบี้ยจะสูงขึ้นจากไตรมาสก่อนและค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยจะต่ำลงก็ตามเนี่ยแต่การตั้งสำรองที่สูงขึ้นทำให้ quarter นี้ในส่วนของงบ คิว on คิว จะลดลงนะครับ มองว่าราคาหุ้นปัจจุบันแม้จะมีข่าวดีอยู่เป็นการจ่ายปันผลครึ่งปีหลังนะครับแต่ราคาปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงกว่าราคาพื้นฐานค่อนข้างมากนะครับจึงคำจึงแนะนำเป็นขายนะครับ สำหรับตัว KKP ศุภาลัยนะครับก็ดูแล้วศักยภาพการเติบโตปีนี้ยังไปได้ดีนะครับสถานการณ์ยอดจอง คิว หนึ่ง ปี หกสิบ นะครับมองดูแล้วก็มีแรงหนุนจากคอนโดนะครับเพราะว่าตอนช่วงสองเดือนที่ผ่านมามีการเปิดศุภาลัยโอเรียนทัลสุขุมวิทสามสิบเก้าเนี่ยจะเป็นรอบเฉพาะ วี ไอ พี นะครับคือลูกค้าพิเศษเดิมของบริษัทเนี่ยหมื่นล้านนะครับก็ขายไปได้แล้ว สองพัน ล้านโดยราคาขายเนี่ยก็ไม่สูงเท่าโครงการของคู่แข่งในแถบซอยทองหล่อนะครับแต่สามารถเข้าสู่ถนนสุขุมวิทได้สะดวกนะครับขณะเดียวกันมียอดจองอีกหกร้อยล้านจากโครงการวิลันดาพระรามเก้าซึ่งเปิดตัวไปแล้วในปลายปีที่แล้วนะครับตอนนี้มีขายเพิ่มมาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหกร้อยล้านเพราะฉะนั้นสองก้อนนี้เนี่ยดูยอดจองคอนโดสะสมเนี่ยสองเดือนก็มาแล้ว สองพันหกร้อย ขณะที่แนวราบเนี่ยดูแล้วยังน่าจะไปได้ดีนะครับมีการเปิดตัวโครงการใหม่สามโครงการนะครับขณะในส่วนของ เอ่อ เทียบกับ คิว สี่ นั้นซึ่งมียอดจองประมาณ สองพันเก้าร้อย หรือว่าประมาณ เก้าร้อย กว่าล้านต่อเดือนนะครับแต่ปีนี้ในช่วง คิว หนึ่ง เนี่ยมีโครงการใหม่เปิดใหม่แล้วก็ในช่วง คิว สี่ การจองนั้นชะลอลงจากความโศกเศร้าจากการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศนะครับเพราะฉะนั้นไตรมาสนี้ดูโมเมนตัมน่าจะดีขึ้นเรามองว่าแนวราบสองเดือนน่าจะไปถึงประมาณสัก หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านต่อเดือนเพราะฉะนั้นจะไปถึง สองพันสี่ร้อย ในเดือนมีนาถ้ายังเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเราคิดว่ายอดจอง คิว หนึ่ง นั้นมีโอกาสไปถึง หกพันหกร้อย ล้าน หกจุดหก พันล้านนะครับซึ่งดูแล้วเทียบกับเป้าก็ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเป้าจองเนี่ยยังเป็นไปตามคาดเราประเมินยอดโอนปีนี้ สองพัน สองหมื่นห้าพัน ล้านเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามี backlog อยู่ในมือแล้ว หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับหรือคิด backlog เนี่ยรองรับไปแล้ว ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือนี้มาจากยอดจองแนวราบซึ่งเราคิดว่าปีนี้น่าจะมียอดจองเข้ามา หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านนะครับเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ โมเมนตัมนั้นดูแล้ว คิว หนึ่ง ยังไปได้ดีถ้า คิว ต่อไปไปได้ดีนะครับคิดว่าในยอดตรงนี้น่าจะทำได้นะครับเพราะฉะนั้นการโอนเนี่ยหลังจากการโอนหลังจากจองเนี่ยในส่วนของแนวราบนี่ใช้เวลา สี่ถึงหก เดือนเพราะฉะนั้นเราคาดว่าประมาณสักเหลื่อมๆประมาณครึ่งหนึ่งอีก หกพัน กว่าล้านก็น่าจะเข้ามาได้นะครับส่วนสุดท้ายก็ต้องไปหวังการขายสต็อกคอนโดนะครับตอนนี้มีสต็อกคอนโดพร้อมขายอีก แปดพัน ล้านก็น่าจะขายได้ประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าพันสองร้อย ล้านนะครับ margin นั้นน่าจะทรงตัวแม้ว่าการโอนแนวราบจะมีสัดส่วนสูงขึ้นแต่การโอนคอนโดปีนี้มี margin ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นกำไรปีนี้จะเติบโตนะครับอยู่ในทิศทางเดียวกับยอดโอนซึ่งโตประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ บาทต่อหุ้นสำหรับกำไรต่อหุ้นจ่ายปันผลประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสาม บาทต่อหุ้นคิดเป็นยิวนะครับ ก็ประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดูจาก พี อี ก็ เจ็ดถึงแปด เท่านะครับเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีต เก้า เท่านะครับแล้วก็ยิวเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทิศทางการดำเนินงานยังเป็นไปตามคาดนะครับราคาหุ้นยังมีมีส่วนต่างจากราคาพื้นฐานอยู่ในเชิง พี อี นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีส่วนต่างอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เท่าก็ยังมีอัพไซด์นะครับรวมปันผลเนี่ยประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมองราคาพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์แนะนำซื้อนะครับสำหรับตัว ศุภาลัยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมี เอฟ อี อาร์ Warrant สองนะครับก็จะเป็นการเป็นวอลสองของตัว เอฟ อี อาร์ นะครับก็จัดสรรให้ผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยห้าหุ้นเดิมได้สอง Warrant นะครับได้สองหุ้นใหม่นะครับที่หุ้นละหนึ่งบาทและทุกสองหุ้นใหม่เนี่ยได้หนึ่ง Warrant ฟรีนะครับจำนวนนะครับ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่สาม ล้านหน่วยนะครับอัตราใช้สิทธิ์หนึ่งต่อหนึ่งที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า บาทนะครับใช้สิทธิ์อายุสองปีนะครับใช้สิทธิ์ได้ทุกสิ้นเดือนมีนามิถุนายนกันยายนและก็ธันวานะครับใช้สิทธิ์ครั้งแรกสามสิบมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบครั้งสุดท้ายนะครับยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับเราประเมินนะครับโดยมูลค่าตามทฤษฎีนะครับก็ดูที่ volatility ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ราคา เอ่อ เอฟ อี อาร์ ที่หกสิบสามตังค์นะครับเมื่อวานจัดได้มูลค่าตามทฤษฎีนะครับที่แปดสตางค์สิบเอ็ดสตางค์และสิบห้าสตางค์ตามลำดับนะครับ ก็ในส่วนของสำหรับวันนี้นะครับในส่วนของประชุมทางด้านพื้นฐานมีเพียงเท่านี้นะครับขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในการลงทุนวันนี้ครับสวัสดี